สวัสดีค่ะซีราจากศูนย์ Asian Pacific Healthcare Venture นะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำผัก Brussels Sprout ค่ะ เมนูนี้อยู่ใต้ eatfresh.org เป็นโปรแกรมของ CalFresh Healthy Living นะคะ คนไทยเราไม่ค่อยได้ทำผัก Brussels Sprout เพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไง วันนี้จะมาสอนวิธีการทำค่ะ
เมนู Brussels Sprout กับไข่นะคะ หรือกะหล่ำดาว เรานำเมนูนี้มาจาก eatfresh.org นะคะ อันนี้สำหรับ 4 ท่าน แต่ท่านสามารถปรับเปลี่ยนขนาด portion ของตามที่ท่านต้องการได้เลยนะคะ จะเพิ่มหรือจะน้อยท่านสามารถปรับเปลี่ยนได้ที่เว็บไซต์ค่ะ ส่วนประกอบของ Brussels Sprout กับไข่นะคะ ท่านต้องการใช้กะหล่ำดาวหรือว่า Brussels Sprout นะคะจำนวน 10-16 ลูก นำมาหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ก็จะได้ประมาณ 8 ถ้วยค่ะ น้ำมันมะกอก 2 ช้อนโต๊ะ กระเทียม 6 กลีบสับให้ละเอียด เกลือเพื่อรสชาติ ท่านจะเพิ่มหรือจะลดขึ้นอยู่กับความชอบของท่านเลยนะคะ มะนาว 2 ลูกฝานเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ไข่ 4 ฟอง ท่านสามารถใช้ซอสพริกได้นะคะ เช่นซอสพริกศรีราชาถ้าท่านชอบความเผ็ด พริกไทยดำเพื่อรสชาติ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของท่านค่ะ วิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็หั่น Brussels Sprout แบบนี้นะคะ ด้วยหั่นผ่าครึ่งก่อน แล้วก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เมื่อท่านหั่น Brussels Sprout เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตั้งกระทะนะคะ โดยใช้ความร้อนประมาณปานกลางถึงสูงนะคะ พอเริ่มกระทะร้อนแล้วก็เทน้ำมันลงไปค่ะ เทน้ำมันลงไปเสร็จแล้วก็ หมุนกระทะให้น้ำมันเกลี่ยกระทะให้ทั่วๆนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เรานำ Brussels Sprout ที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเทใส่ลงในกระทะเลยค่ะ โดยเราจะเกลี่ย Brussels Sprout ให้ทั่วเหมือนเวลาเราทำไข่เจียวนะคะ แล้วเราก็นำกระเทียมที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆโรยให้ทั่ว Brussels Sprout เลยค่ะ เราจะทิ้งเอาไว้อย่างนี้นะคะ เป็นเวลา 1 นาทีค่ะ เมื่อครบ 1 นาทีแล้วนะคะ เราตอกไข่ 4 ใบนะคะ ลงไปในกระทะเลยค่ะ วิธีการตอกไข่ วิธีการวางไข่นะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของคุณเลยค่ะ ว่าคุณอยากจะตอกไข่ติดกันหรือแยกกันแบบไหน ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนค่ะ ไข่เสร็จแล้วนะคะ ให้เทน้ำจำนวน 2 ช้อนโต๊ะลงไปในกระทะนะคะ เพื่อไม่ให้ Brussels Sprout ไหม้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำฝามาปิดไว้นะคะ เพื่อให้ไข่และ Brussels Sprout สุก โดยทิ้งไว้ประมาณ 2 นาทีค่ะ ครบ 2 นาทีแล้วนะคะ เราเปิดฝาออกเราก็จะเห็นว่าไข่และ Brussels Sprout สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมะนาวที่เราหั่นไว้2ซีกเนี่ยนะคะ บีบให้ทั่วๆไข่และ Brussels Sprout เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าถ้าคุณชอบเผ็ดก็ใส่ pepper flake พริกป่นหรือ hot sauce ลงไปก็ได้นะคะ แต่อย่างที่บอกเราจะไม่ทำเผ็ดเมนูนี้พอสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดค่ะ
เสร็จแล้วนะคะผัด Brussels sprout นะคะ อันนี้เหมือนกับทำ hash brown ค่ะ แต่ว่าใช้ผัก Brussels sprout แทนมันฝรั่งนะคะ หวังว่าทุกท่านจะชอบค่ะ